สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน ยังบ่ได้อยู่ได้นอนพี่น้องเอ้ย รถหากะคืนก็มาปั่นต่อ แต่ว่าแล้วแหละพี่น้อง บักเวียไปไสพ่อ มันไปเฮิงปานใด ฮะ คือบ่เห็น 100กว่าสอบพี่น้อง สอบมันมีแต่กระสอบเวียดพี่น้องเอ้ย ตัวน้ำมนต์ก็ลบเข้ามาใหม่แล้วนี่พี่น้อง ออกเมื่อตั้งแต่ตอนหัวแลง ว่าบ่มีไผอยู่นำเมีย ออกเมือแล้วก็พอดีเจอชุมเฮาอยู่พุ้น สื่อสารบ่ตรงกันพี่น้อง พ่อใหญ่พามผัดบ่ฮู้ว่าเฮากับแม่ยายเงิงน่ะออกเมืออยู่เป็นหมู่อันน้ำมนต์ ผัดสั่งให้อันผัวน้ำมนต์ออกเมืออีก ย่านอีมนต์ย้านว่าซั่น ไปไปไปออกเมือว่าซั่น ออกเมือไปเห็นชุมเฮาอยู่หั่น ถามว่าข้าวยังหลายบ่ ยังหลายเติบ บัดกลับเข้ามาบัดข้าวยังหลาย ก็เลยโทรให้อันผัวน้ำมนต์เข้ามา แล้วก็ให้อีซีออกไปอยู่เป็นหมู่น้ำมนต์ จั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าอีซีมันเมือแล้ว ผัดปั๊บ พญาแหล่ผัดกะโหลกกะล้นนั่นแหละพี่น้อง แบกสอบข้าวมา มาล้มหาเจ็บขา ก็เลยให้เพิ่นเมืออยู่เป็นหมู่น้ำมนต์ตอนนี้ อีซีก็เมือแล้วกับผัวนะ ตอนนี้น้ำมนต์ก็อยู่กับลูก แล้วก็กับหมอแหล่หั่น ซ้ำผัวออกเมือ ได้ใช่ อาบน้ำแล้ว เอามานอนเถิงปานใด ว่าอยู่หาหมอบ่เห็น หมอเมื่อยแฮงหมอไปนอนติ ไปแคมแบกผู้เดียว อ้อ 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 เนี่ย ข้าวสองแถวพี่น้อง ได้ 100 จักสอบ ฮะ 132 สอบ ได้ 132 สอบ เขาจะเอาค่านะ หกสอบบ่ เอาค่าปั่น ค่าปั่นเขาจะเอาหกสอบครึ่งบ่ ยันตัวปลายไม่ยังเขาจะเอาอยู่นี่ ฮะ กรรมกรผู้มาในรถปั่นนี่กับพ่อน้องเดือนแน่พี่น้องมาแต่เกาหลี เพิ่นมาก่อนเมียเพิ่นแม่น้องเดือนนะยังบ่ทันมาถามผัวเพิ่นว่า เป็นเดือนหนึ่งเมียจังสิมาผัวมาก่อน
ยกขึ้นก็ไฟกูล่ะ
ว่ะ
วันละสาม
123สอบ รวมทั้งเขาเจ้าเอาค่ะบ่
อ่า
เขาจะเอาหก
หน่วยตัว30 3สอบที่บ้าน ที่เก่า
สรุปแล้วเขาก็133สอบเขาจะเอาหกสอบ ก็เหลืออยู่สัก
หกสอบครึ่งเหรอ
กับไฟ
เอาไปหาบ่ชุกก็จะหำ
ใจใจใจ
บ่ชุกก็จะ
นี่จะเข้ามาอัดอยู่
อ่า คนตกมันบ่หัว เมื่อยบ่ได้ตามเรื่องถามเนาะ โอ้ผู้เดียวก่อนเลย
จบไปที่พี่น้องไผกับบ่ถือจักคนไผกับว่า40 50
เออ
ถ่ายมาได้100กว่าว้ายข่าวสำนีเนาะพี่น้องสิมาได้30 40สิเป็นหนหน้า
สามสี่บ้าน
133 สอบ เขาเจ้าเอา 6 สอบเคิ่ง เอาพี่น้องเอ้ย จบพิธีส่ำนี้
ได้หกสอบบ่อยู่หั่นน่ะ ได้